วันนี้เป็นวันสำคัญเป็นวันแม่ของชาติ1บส,งสิงหาดังน,นั้นก็ถือโอกาสนะชักชวนนะพวกเราได้ตั้งใจปฏิบัติธรรมกัน ย,ยิ่งกว่าเก่านะนะสำหรับญาติโยมที่อยู่ที่บ้านนะวันนีนะ้ถ้าไปวัดได้นะใส่บาตรได้แล้วก็ไปใส่บาตรที่วัดไปก็ต้องใส่แม็กนะเว้นระยะห่างไม่พูดไม่คุยกัน การเดินทางนีถ้าเป็นรถส่วนตัวก็จะดีแต่ถ้าไม่มีก็ต้องใช้มาตรการระมัดระวังหรือไม่ก็ทำบุญออนไลน์เดี๋ยวนี้เราสั่งอาหารจากร้านต่างๆมากินที่บ้านได้ ถ้าเราจะสั่งอาหารไปถวายตามวัดต่างๆก็ได้เช่นเดียวกันบอกให้คนขับรถที่เขารับจ้างติดต่อที่ร้านต้องการอะไรเข้าผัดกระดีสิบกล่องยี่สิบกล่องเอาไปส่งวัดนั้นนระถวายให้ที แล้วก็ให้คนที่ไปส่งถ่ายรูปส่งมาให้นิการใส่บาตรของเราก็จะได้สมบูรณ์ไม่งั้นเราก็โอนเงินเข้าวัดนะเป็นคาพัตตาหารในวันแม่แห่งชาติวันนี้นาะวันสำคัญต่างๆนะส่วนมากเราก็จะทำความดีกัน ความดีในศาสนาก็คือให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาให้ทานเราอาจจะมีโอกาสน้อยโดยกำลังทรัพย์ก็ดีโดยโอกาสที่เราจะไปก็ดีแต่การสมาทานศีลการภาวนาเนี่ยเราทำเองได้ ฉะนั้นวันนี้นะเชิญชวนญาติโยมที่อยู่ที่บ้านให้สมาทานสิลห้านะเป็นกรณีพิเศษแล้วก็ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิห้านาทีสิบนาทีแล้วแต่หรือว่าสวดมนต์บทสองบทนะเป็นพิเศษในวันนี้ฟังธรรมะ ปกติส่วนมากเราก็จะอยู่บ้านกันราชการบางแห่งก็น่าจะปิดนะวันนี้นะัะน,นั้นโอกาสที่เราอยู่บ้านนะโดยการที่จะต้องกักตัวอยู่ก็ดนะีโดยการที่ไม่อยากออกไปเสี่ยงข้างนอกก็ดีนะก็ขอให้ญาติโยมนะทุกท่านนะได้ทำบุญกุศลให้กับตัวเอง อาศัยวันแม่แห่งชาติน,ะ,น,ะ,นะเราก็ทำบุญให้กับตัวเองการทำบุญไม่ว่าจะให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาบุญนั้นจะได้กับเราก่อนเนสร็จแล้วเราก็อุทิศบุญกุศลให้กับพ่อแม่ที่ล่วงลับไปแล้วถ้าพ่อแม่เราอยู่ต่างจังหวัดเราก็โทรไปบอก ว่าแม่ครับแม่ขาวันนี้หนูทำบุญให้แม่นะหนูได้ใส่บาตรหนูได้โอนเงินไปทำบุญหนูได้สมาทานศีลหนูได้สวดมนต์หนูได้ฟงังธรรมหนูได้นั่งสมาธิขอ้อมบุญกุศลให้กับแม่นะขอให้แม่อนุโมทนาบุญกันหนูด้วยอันนี้สำหรับคนที่มีชีวิตอยู่ อยู่ใกล้กันก็บอกบันเดียวกันหรือชวนกันมาฟังเทศสวนกันมานั่งสมาธิสวนกันมานั่งฟังธรรมก็ยิ่งดีเป็นครอบครัวธรรมะแต่ของศูนย์ของเรานี่ก็หายห่วงในเรื่องของปฏิบัติรักษาศีลนี่เราก็ทำของเราได้ นะภาวานานี่เราก็ทำทุกวันอยู่แล้วนะแต่วันนี้ก็เป็นพิเศษนะฟ้องเทศจบแล้วก็ปฏิบัติต่ออีกสักสิ่งทีทุ่มเป็นวันพิเศษฉะนั้นตั้งใจนะทำให้ดีอยู่ที่นี่ก็ทำให้เป็นพิเศษกระตุ้นความเพียรให้เกิดขึ้นอันไะหนที่เคยผิดเคยพลาดนะก็ละไว้ ปรับเปลี่ยนจะไหม่วันนีนะ้เป็นวันแม่แยายยมที่อยู่ที่บ้านนะก็ทำบุญอีกแบบหนึง่งนะัก็คือให้ทานนะเป็นเบื้องต้นอที่บอกเมื่อกี้เนาะโอนเงินนะเข้าบัญชีของวัดต่างๆหรือสั่งให้คนที่ไปรับของ,นะของเขาเรียกชื่อว่าอะไรตรงนี้นั่นแหละ โทรไปที่นนร้านสั่งของแล้วก็ให้หมอเตอร์ไซค์ไปรับส่งตามวัดที่เรารู้จักหรือวัดที่ใกล้ชิดถึงเราจะไม่ออกไปแต่ว่าคนคนฉลาดเนี่ยหาโอ,าาโอกาสทำได้นะก็เรียกว่าหาหนทางที่จะทำได้ไม่ปิดกั้นตัวเองว่าเออนะ วันนี้ยุคโควิดไปวัดไม่ได้เลยไม่ได้ให้ทานนั่นนี้ก็ไม่ใช่เนาะถ้าเรา,ามีปัญญาเราก็ทำได้อย่างนี้สองแบบนี้แหละโอ,อนเงินเข้าบัญชีของวัดกับสั่งให้ร้านต่างๆทำแล้วก็มอเตอร์ไซค์ไปส่งแต่ว่านั่นก็เป็นแค่ทานเนาะอยากให้สูงกว่านั้นก็ให้ตั้งใจรักษาศีลห้ากัน ใครไม่แต่งหน้าไม่กินข้าววันนี้ก็รักษาศิลนแปดแล้วก็อย่าลืมเนาะทำวัดสวดมนต์นะตามที่เราเคยสวดกันบทไหนก็ได้ที่เราอยากจะสวดเสร็จนะแล้วก็นั่งสมาธิหนาที10บนาทีตามกำลังเสร็จแล้วก็อุทิศบุญกุศลนะแผ่เมตตาอุทิศบุญกุศลนะสำหรับ ตั้งใจที่จะให้กับแมนะ่แม่ผู้มีชีวิตอยู่เราก็บอกนะโดยโทรศัพท์ไปบอกโดยปากเปล่าอยู่บ้านเดียวกันแม่ที่เสียไปแล้วเราก็ตามจิตนอนใจอุทิศบุญกุศลไปให้อันนี้ก็จะเป็นการทำหน้าที่หรือว่าทำประโยชน์ทั้งตัวเองแล้วก็บุคคลอื่น ตลอดถึงเราจะมีความกตัญญูรู้คุณแล้วก็กระตะเวทีตอบแทนคุณในตัวของมันด้วยฉะนั้นก็ขอไอสติเชิญชวนให้ปฏิบัติธรรมชวนเชิญให้ทำความดีนะตามกำลังของแต่ละคนเพื่ออะไรเพื่อประโยชน์ของตัวเราเองนะ ดัะนั้นในวันสำคัญเช่นนี้เนะีนะ่ยก็ขอให้ได้ให้ฐานรักษาศีลเจริญภาวนาแล้วก็รับสิ่งที่เป็นอกุศลให้น้อยนะข่าวสารต่างๆก็รับให้น้อยนะอย่าไปดูมากนะดูแล้วทำให้ใจเราเศร้าหมองนะทำให้ใจเราโกรธทำให้ใจเราไม่พอใจนะก็เรียกว่าอากุศลเกิดกับจิต ฉะนั้นการที่จะให้จิตมันอยู่กับกุศลก็ให้ทำกรรมฐา,านตามที่เราถนัดนะใครดูลมหายใจก็ดูลมหายใจนะหายใจเข้าหายใจออกหรือว่าพุโทโธพุโทโธให้จิตมีงานทำพอจิตมีงานทำแล้วมันก็จะไม่คิดในสิ่งที่ไม่ดีไม่อยากไปดูในสิ่งที่ไม่ดีแต่ทำให้จิตมันมีงานทำก็มักจะไป คารวาที่เกาะของจิตอย่างการเราปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนี้นะ่นะก็มีฐานทั้งสี่เป็นฐานอยู่พองยุบมีดูพองยุบอนะนี่เป็นกายญานุปัสสนสติปัฏฐานพองยุบไม่มีก็กําหนดนั่งหนอถูกหนอนะนั่งหนอก็เป็นกายญานุปัสสนสติปัฏฐานถูกหนอก็เป็นธรรมานุปัสสนสติปัฏฐาน ดูเวทนาเจ็บปวดไม่ชา้าเอาจิตไปเกาะไว้ญาติโยมที่ป่วยอยู่แล้วนะไม่สบายอยู่ที่บ้านนะให้ทำกรรมาฐานอย่างนี้นะโยมนะนั่นก็คือปวดตรงไหนเจ็บตรงไหนเอาจิตไปไว้ตรงนั้นนะกําหนดเบาๆปวดก็ปวดเนาะปวดเนาะประการแรกเราก็จะได้สมาธิจิตจดจ่ออยู่กับอาการของอาการปวด นั่นแหละคณิกะสมาธิแต่ละขณนะแต่ละขณนะ mm hmm. นะประการที่สองนะเราก็จะได้รู้ว่าเออกายของเรานี้นะมีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดายอมรับนะพอยอมรับแล้วมันก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นนะรักษาไปตามอาการนะดีไม่ดีก็แล้วแต่เขา เมื่อกินยาแล้วเขาจะเป็นยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งไม่มีตันหาเป็นเครื่องนำหน้าไว้จะต้องหายเป็นต้นนะแล้วก็จิตตานุปัสสนาสติปัฐานจิตที่คิดออกไปเรื่องราวต่างๆคิดออกไปเมื่อไหร่เราก็มีหน้าที่กำหนดดูรู้ตามนะไม่ใช่ตามเรื่องราวนโะยมนะตามจิตที่คิด คิดนาะคิดนาะจนความคิดเขาดับดับแล้วก็กลับมาที่ฐานเดิมธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานส่วนมากในหมวดของเราก็เป็นหมวดอยายตนะปะพะนะการเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรสการถูกต้องสัมผัสกับหมวดนิวรณะปะพะหมวดของนิวรณนะ์กามาฉันทานิวรณ์ ความชอบใจพอใจพยาปาทานิวณนที่นามิทานิวณนเป็นต้นนี่ก็ให้เรากำหนดถ้าใจเราอยู่กับอารมณ์พวกนี้แล้วนะีจิตมันก็จะไม่ซ่านออกไปในอกุศลฉะนั้นมหาสติปัฏฐานสูตรหรือว่าสติปัฏฐานที่เราปฏิบัติธรรมนี้เนะี่ยมันจะทำให้จิตเราบริสุทธิ์ฉะนั้นอานิสงส์งข้อแรก ของมหาสติปัฏฐานหนึ่งบอกว่าสัตตานังวิสุทธิยาเคื่อความบริสุทธิ์แห่งจิตของสัตว์ทั้งหลายอันนี้เราจะได้เป็นข้อแรกนะฉะนั้นสรุปแล้วก็วันนี้นะมาให้สติตอนเช้านะญาติโย,ยมที่นี่แล้วก็ญาติโยมที่อยู่ที่บ้านหนึ่งก็ให้ตั้งใจปฏิบัติให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดได้แค่ไหนก็แค่นั้น แยิโยมที่อยู่ที่บ้านมีโอกาสนะให้ทานก็ให้ทานตามที่บอกมีโอกาสสมาทานศีลหา้าก็สมาทานศีลมีโอกาสที่จะฟังธรรมมีโอกาสที่จะนั่งสมาธิสวดมนต์ก็ขอให้ทำนะเสร็จแล้วก็ยกยอดสุดท้ายก็น้อมจิตนะถาวายเป็นพระราชกุศลแกนะ่พระบรมราชนนานนินีนาถองค์ก่อนโน้น อันนี้ท่านก็ยังมีพระชนอยู่นะเราก็น้อมบุญกุศลนี้ไปทุกที่ก็จะทำเหมือนกันก็ขอให้สติเพียงแค่นี้เนาะต่อไปก็ให้ทุกท่านนะค่อยๆคลาย,ยสมาธิออกจากสมาธนกำหนดที่ใจก่อนอยากพักเนาะอยากพักเนาะหลับตาไว้เสร็จแล้วก็ค่อยๆขย,นะย,ยับมือทีละน้อยนะจากนั้นก็ค่อยๆลุก ขยับตัวเพื่อจะกราบสติประทานด้วยสตินะไปทานเข้าไปอะไรก็ทำให้เป็นพิเศษในวันนี้นะ